คือเป็นมัวๆมืดๆลางๆแท้อันนี้เนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมามื้อนี้ก็ อยู่ พี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ กอกยาใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ กอกยาบ่ขาดแคลนพี่น้องเอ้ย
มีหยัง
แก้งกอก ยินดีต้อนรับพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอน กลางค่ำกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ <coughs> ไปมาทางนี้ก็ สัตว์ไปทางนั้นมันมี
หลงดิ่ง
ลงดิ่งแล้วก็
หอไตรปิฎก
หอไตรปิฎก
หนองปลาผา
หนองปลาผา หนองปลาผายังบ่เคยไป ไปทางนี้เพิ่นเลยอันนี้เนาะ
ห่างก็ พอดี3 ทุ่ม
โดย3 ทุ่มเนาะ
มา9 โมง
เอาเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ตอน3 ทุ่มพอดีพี่น้องเอ้ย เนาะเอาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ได้บ่
สบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มา แก้งกอกพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาก็9:24 นาทีพี่น้องเอ้ย เนาะพอดีว่า มาหับทางป้าพี่น้องเอ้ย ทางป้าหรือว่าแม่ของ บ่าวเวียงไซใจเกินร้อยเนาะ เพิ่นมางานดองพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมางานดอง งานดองหลานว่าซั่นซะเนาะ
ต้องดอก
งานดองหลานในวันนี้ เพิ่นมาน่ะ เพิ่นมาเมื่อวานนี้บ่เมื่อวันที่4เนี่ยเพิ่นมาน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังน่ะ งูบ่ ไปจับยาวเหื่อยๆไปเลย
ได้แล้ว อ่า
อ๋อโธ่
<laughs>
งานดองเพิ่นมางานดอง
สบายดีเด้อเนาะ
โดยมากับว่าบุญเพยพี่น้องเอ้ยเนาะ
นะสองคน
<coughs> โดย
มีว่าทางบ่าวแสนเพิ่น มาผู้เดียวพี่น้องเนาะ
มาเป็นหมู่กันทันได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันมาผู้เดียวกะ
มาเป็นหมู่กันพี่น้องเนาะ พอดีกับพอดีครับแต่มุกดาหารเนาะบ่าวแสน
แม่นกลับมาจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
กลับมาจากฝั่งไทยปุ๊บกะ ไปรับ ทาง ไปรับหลานน้อยเนาะ
แม่น
กลับบ้าน คือว่าเมียวลำนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ถือว่าปลอดภัยเรียบร้อยแล้วเนาะกลับบ้านกลับซอง กลับมาจากฝั่งไทย กลับไปรับหลานกลับบ้าน แล้วก็กลับมาอีก
ออกมาอีก
กลับออกมาอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาแก่งกอกบาด
มาแก้งกอกบัดนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าจะกลับบ้านน่ะบ่เพิ่นบ่มีรถเมือ
บ่มีรถเนาะ
แต่ว่าหากยังบ่ฮอดมื้อดอกนะเพิ่นสิเมือก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่า ได้ยินเพิ่นโทรหานะเพิ่นว่าลูกชายเพิ่นเจ็บท้องเข้าโรงพยาบาล แล้วบ่มีผู้ใดอยู่นำนะพี่น้องเอ้ยก็เลยสิเมือก่อนว่าซั่นนะ จังไดนั่นก็เดี๋ยวจังถามเพิ่นอีกเทื่อนึงเพิ่มเติมอีกเนาะ ว่าเป็นจั่งใดถ้าถามทางป้าเพิ่นอีกก่อน
เดี๋ยวชั่วว่าเพิ่นอยู่ไสบัด
เพิ่นว่าฮอดแคนใหญ่โทรหาเด้อว่าซั่น
แคนใหญ่
เอ้ยบ่แม่นฮอดกอกยาใหญ่
โอ้
เดี๋ยวโทรหาเพิ่นก่อน เพิ่นจะมารับเอามันจังง่ายหั้นนะ เพิ่นมาฮอดก็ประมาณ ฮัลโหล โดย
ฮอดแล้วบ่แซน
โดยฮอดแล้วฮอดตอนนี้อยู่ วงเวียนกอกยาใหญ่
เออให้พ่วงไปรับเด้อเฉยเด้อ
โอเคโอเค
เออ
โดยโดย
อ๋อแต่ เพิ่นงานมื้อนี้บ้านเพิ่นเนี่ย
อ๋องาน
มื้อเนี่ยจะเป็นมื้อผูก
อื
มื้อผูกแขน
ม
เสียงเพลงเสียงหยัง
เออๆงานมื้อนี้เนาะ
มื้อเนี่ยเป็นมื้อผูก
เป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปถ้าจอดถ่ายอยู่นี่ก่อนก็ได้เพราะว่าเพิ่นสิมารับ ทางบ่าวพวงเพิ่นสิมารับพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้
ได้ไปงานบ่
ไปงานพองานฮอดยามนี้มาก็คือว่างานหลายพี่น้องเนาะงานดองนะ
งานดองงานบุญ
ปีเดือนนี้ก็เงียบแล้วแต่ว่าภายในเดือนสองนี่หลาย
หลาย
แม่นหลายพี่น้องเอ้ย ตาก็บ่ได้นอนเลยนี่ เมื่อคืนนี่นอนอยู่ในรถเบิดคืนเลย
เมื่อคืนนี้ เจ้าไปนอนเฮือนเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนนี่ก็นอนอยู่ในรถ
นอนในรถไปนอนอยู่โรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาลจอดอยู่โรงพยาบาลแต่ว่าข้อยนอนอยู่ในรถเบิดคืนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาแจ้งทับว่าโธ่ว่ะ
ลืมไปเบิดมื้อ
นอน นอนก็คือว่าแล้วนอนอยู่ในรถมันก็ปวดกระโตเลยเนาะ
เราบ่ได้เต็มที่เอาเด้
อืม ว่าโอ้โธ่คักแน่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะไป ก็คือว่าได้เพิ่นก็ไคดอกเพิ่นเมือเฮือนได้เด้บัดนี้ เพิ่นกลับบ้านกลับช่องแล้วไคแน่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะเดี๋ยวจั่งถ้าเพิ่นมาก่อนบ่เพิ่นเผย
โดย
เออ
ไปเปิดประตูเลย
โอเค ไป
สวัสดี
โอ้ยสบายดี
เข้าไปเลย นั่งทางนี้
<laughs> หนาวเนาะ
สวัสดีสวัสดี
หนาวไหมบ่
หนาว
<laughs> โอ้อะ เออเป็น
บ่วีก็นั่น
ฮะ
เจ็บท้องว่ะ
ไผ
บ่วีเพิ่นนั่นแหละ
บ่วีเจ็บท้องบ่
แม่น
เราอยู่ไสก่อนตอนนี้
อยู่ห้องหมอว่ะ
โรงหมอได้น่ะ
จักนำเพิ่นบ่ถามมาบ่เวียงพาไปอยู่ห้องหมอว่ะ
อืม เจ็บมื้อนี้บ่
เจ็บวงแรงนี่นะ
เจ็บท้องหยังอะน่ะเนาะ
จักเด้
อ้าวบ่ได้ถามเพิ่นบ่ว่าเจ็บท้องแบบใด หรือว่าเจ็บท้องเป็นลักษณะแบบใด
เจ็บท้องกระเพาะนี่จักเบิ่งค่อยว่า
อ๋อ อยู่โรงหมอตอนนี้น่ะโรงหมอใด
แม่นๆ
โรงหมอ
ไปวนรถไปทางพี่เลย
ไผ
นี่วนรถตรงนี้แล้วก็ไปพุ่นเลย
ตรงเลยแม่นบ่
แม่นแม่น
อ๋ออันนี้เป็นตลาดอันนั้นเด้นี่พี่น้องเนาะ
แม่น
เป็นหม้องตลาดอิหยังเกาะเอิ้นน่ะ
ตลาดแกงกอก
ตลาดแก้งกอกเนาะ
แม่น
เออ ถือว่ามาอยู่ไกลเติบเนาะ
ไกลไกล
ไปยังไงอยู่มาอยู่ตัวเมืองอยู่เนาะ
<laughs> เออใกล้ๆเขตในเมืองอยู่เนาะเมืองแถวแก้งกอกก็ได้เนาะ
แม่น
แกงกอกเลยแหละ
ถือว่าเป็นใหญ่เติบบ่ทางเขตนี้ก็
ใหญ่อยู่
เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ จักปีแล้วมาอยู่นี่นะนี่บ่งาน
ทางตันจักอันนี้
ฮะ
ทางตันทางตันทางตันไปบ่ได้
เอ้า
ทางตันทางนี้
อัน
นี่
นี้ก็อยู่ไสบ่
บ่แม่นบ่แม่นทางตันกลับไปทางนั้นเพื่อเพิ่นอยากเอาจักขึ้นเบิ่ง
บ่แม่นหม้อเรือนเจ้าตัวนี้เนาะ
แม่นๆบ่แม่น
อืมกำลังเฮ็ดนี่บ่จักจ้ะ
อืม
เออ เดี๋ยวมา
อะไรรุ่นแรก
ไปอีกก่อนหน่อยหนึ่ง
เออไปก็
เดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันบ่เห็นพี่น้องเนาะ
กี่ว่ามื้ออื่นเพิ่นแลสิเมื่อวะ
ตอนแรกว่าสิมื้ออื่นบ่
แม่นแต่บ่มีแบบว่าเจ็บท้องว่ะ
อ๋อ
ก็เลยปุบปับ
ตอนแรกว่าสิมื้อ
ข้อยมาสองมื้อสามมื้อแล้ว แต่แม่ตู้เพิ่นมาเมื่อวานนี้
อ๋อประตูกำลังมา
แม่น แล้วเราก็สิว่ามื้ออื่นเพิ่นเลยสิกลับนะแต่แบบว่า
แต่ว่าน้องยังทั้งพี่อย่างแรกแล้วบ่
แล้วแล้วแล้ว
อ๋อแล้วแล้วงานรองนะ
แล้ว
เออ
ตอนนี้เขาก็ยังกินอยู่นะแต่แล้วผูกแขนเมื่อเช้านี้
อ๋อผูกแขนเช้านี้
อ๋อกำลังแล้วแขนมาเช้านี้
แม่น
โอ้นึกว่ายังบ่ทันได้จัดยังบ่ทันได้ผูกเลย อ๋อผูกแล้วแล้วเนาะ เฮาสิไปทางใดล่ะบาดนี้
ตรงนี้ตรงไปแล้วมันไปทางพี่
ก่อนเด้อบาดนี้ มีไผแหน่สิเมือ
มื้อนี้นะบ่
แม่น
มีแม่แล้วก็มีตู้ มีสามสี่คนทุกคนหั้นแหละ
อ
แต่วนรืถก็เส้นพุ่นแล้วพุ่น
ม ทางใด
ทางไอ้ซ้ายมือ อืมพุ่นแหละ เส้นตัวน่ะ
ทาง ตรงเลยบัดนี้เนาะ
เออ ทางซ้ายมือเด้อ ไปทางซ้ายมือตลอดเลย
ซ้ายมือเนาะ
อืม
ต้องวนก่อนแน่เนาะแม่นบ่
วนกันแม่นเลย แล้วเขาก็บ่ฮู้ไง
<laughs>
บ่ฮู้กฎมันเนาะ
มาไปแล้วได้บ่
อืมบ่จักเด้
บ่ใช่ในตลาดแก้งกอกพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นี่คือตลาดแกงกอก
เด้ เอาเจ้ามาทางใดจะกินนี่น่ะ
ประมาณเส้นตัวหนึงอีก
เออมีหลายเส้นอีหลีซะเนาะ
แม่น เพราะบ้านเพิ่นมันไปหลายๆเส้นแต่ทางเส้นเมื่อกี้
อื
แบบว่า
ม
บ่ได้กับตัวเมืองเลยตัวเมืองอ่ะ
อืม
สิใหญ่แน่
อ๋อตอนแรกอะว่าสิแบบว่าอยู่ก่อนมื้อนี้เนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้มีนั่นแหละก็เลยอยากเมือก่อนบัดนี้
แม่น
เนาะ นี่ก็กำลังมาแต่ ข้ามมาแต่ไทยพุ่นเดะ
อ๋อ
ข้ามมาแต่ไทยแล้วก็ มาแล้วก็มารับ อัน เมียบ่าวลำมารับหลานเมือเรือน
อืม ดีแต่ โทรไปทันเนาะ
แม่น เมือเรือนแล้วก็ กลับมา
อืม
มาพี่ต่ออีกเลย <laughs>
โอ้ เอารถข้ามไปเลยบ่
ฮะ
เอารถข้ามไปเลยบ่
บ่ข้ามไปแต่อันนี้แหละข้ามไปแต่เรานี่แหละ
อืม
บ่ได้เอารถข้ามไป
ตรงเลย
ไปตรงเลยเนาะ
แม่น
เออแต่ว่าทางบ้านนี่เพิ่นเทเอาเนาะ
อืม
โอ้
บ้านเพิ่นเจริญแต่ว่า
ถือว่าหมู่บ้านใหญ่เด้อเว้ยเนาะ
ใหญ่
ใหญ่แล้ว
โอ้
มันใหญ่นะเมืองเลยเนาะ
เป็นตัวเมืองเลยเนาะ
ใจกลางเมืองเลยเด้นี่เมืองแกงกอกเมืองแกงกอกมันเบิดเท่านั้นแหละ
เมืองแก่งกอกเนาะ อืม เพราะว่าเฮามาก็มีแต่กายผ่านทางมาทางนั้นซื่อๆแหละ
เออผ่านนี่ซื้อเฮาบ่ได้เข้าได้ตัว
ยังบ่ได้เข้าซอกแซกเนาะ
บ้าน ซอยเด้
<coughs> ยังบ่ได้เข้ากลุ่มซอยบัด โอ้แสดงว่าทางบ้านเพิ่น ดีเด้นี่ทางบ้านเนาะว่าเพิ่น
แม่น
ทางบ้านเพิ่นดีว่ะ
ทางก็สิยางหมดแล้ว
เรือนเพิ่นก็อยู่นอก
เพื่อนเพิ่นนี่บ่
แม่น
อยู่นอก
แต่ละซอยแต่ละซอย
มากลางคืนสิบ่ค่อยอยากจื่ออยากจักปานใดครับ
ชื่อเลยเนาะ
มาบัดหน้าบ่ฮู้เด้อบัด
ข้อยก็ยัง หลงลืมอยู่บอกก็ย้ำบ่แม่นแม่นอยู่เนาะ
<laughs> แต่ก่อนเจ้าอยู่บ้านบ่แต่เก่าแต่
แต่ก่อนบ่
หรือว่าแม่นหรือว่า กำลัง
กำลังอยู่ที่
มาแต่
อ๋อแต่ก่อนน่ะเคยมา แล้วไปหาเงินแล้วกลับมาแล้ว
อันนี้มาแต่งร้องแม่นบ่
แม่นมาได้2-3มื้อแล้วมา
อ๋อ
เฮ็ดเวียกแล้วก็สิกลับมาอีก
เอาสิไป
ครับสิกลับอีก
ไทยมาบ่ได้อยู่บ้านนี่บ่ปีนี้ก็
แม่น อยู่ไทย
อ๋อไปเฮ็ดเวียกหยังก่อนอยู่ไทยน่ะ
ไป ขายลาบก้อยนี่แหละ
โอ้
โอ้
คักแล้วซะเนาะ ให้เราก้อย
ไปครับ
ช่อยแซ่ได้เนาะ
ก่อยใช่
<laughs> ช่อยจุเนาะ
อืม
<laughs>
เนี่ย ข้างหน้าเลี้ยวขวาแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวกลัว
เดี๋ยวครัว
อืม
ไว้กลัวพี่นะปล่อยพี่ได้เนาะ
พี่ได้เนาะ
นี่
ฮะ
ขัวพริก
พี่อะ
พี่
เออ
ใช่นะ
<laughs>
อันนี้เป็นวัดเนาะ
อ๋อ
เฮ็ดทางวัดไปเลย
ลองข้างวัดไปเลยบัด
วัดไป
ทางวัดไปเลย
วัดใหญ่ๆเลยเนาะ
อืม
เราบอกมีไฟออกมา
ตอนมาน่ะไผก็มาส่ง
นั่งรถโดยสารมาแหละ เด้ทางไหนแหละ
อ๋อ อ๋อนี่บ่เลยอ๋อเจ้ากำลังใส่ตึ๊บพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องสาวเพิ่นหมู่เพิ่นหลาย
เอ้ยเจ้าเฮ้ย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  อ๋อวัดอยู่นี่เลยอันนี้
เพื่อนอยู่พุ่นก็ใกล้วัดอยู่พี่ก็ใกล้วัด
อืม เนาะอยู่พุ่นก็จนแป้วัดเลยเนาะ
แม่น
มานี่ก็ได้วัดอยู่
จนแป้วัดอีกนี่ก็ คักดี โอ้
ได้บ่
โอ้ ทางมันเป็นคลื่นเนาะ โอ้ยว่าเสียไม้นี่เด้ โอ้โอ้ หาจอดเอา
มีแต่คิดว่าจะมาไผเนาะว่ะมีแต่มีหมู่มาเนาะ
เพราะว่าเอาเพิ่นไปมานำน่ะ พอได้ <laughs> อาจจะมาผู้เดียวก็ได้อยู่แต่ว่าอยากพอมีหมู่เว้านะ
แม่น
มาไกลเด้ โอ้ย
เดี๋ยวเขาไปเอาเพิ่นเขาออกมากันมานี่
ดีกันบ่
อืม อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะผมมาเพิ่นกำลังม่วนกันอยู่เนาะตึมรุ่มอยู่นี่ กูกลัวอยู่พี่น้องเอ้ย
สายปาร์ตี้บ่
สายปาร์ตี้ <laughs> แต่คือว่าแล้วเนาะมันเป็นมื้อ
งาน
ม่วนมื้อซื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
งานแต่ง
อ๋อเพิ่นน่ะใส่อยู่ง่อยๆม่วนแล้วเพิ่นก็เป็นหยังอย่างมือเฮาก็ได้ <laughs> เอาหยอกว่าหัวกันไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เอาเลยจะเด้อถ่ายคลิปเด้อบัดเด้อ
อ่า เต็มรถเลยพี่น้องเอ้ยเนาะนั่งนอกเองทีนี้ <coughs> เย็นได้ข้างนอกเนาะ
เห็นอยู่แล้วหลักก็หยบมีเชื่อ
ย่าเขา
ผ้าให้เด้
อยู่ แต่คนก็อยู่ข้างนอกน่ะ
<laughs>
สอง
สองคนเนาะ
ของบ่
สองแล้วบ่แม่ก่อน
แม่นๆสองคน
อ๋อสองคน
อ่า
เนี่ย
เอ้ยหอเอ้ยหอครับสะเพย
ผู้ชายก็มีบ่ค่ะ
เออ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่น บ่เข้าแม่ก่อน
<laughs> พี่ก็ได้เนาะ
เออใช่แล้ว
เป็นได้อันคือว่าอันนั่นน่ะ
มาแล้วบ่มันไปโทษที่มึงบ่เวียงน่ะ
ฮะ บ่แล้วบ่ได้โทร
งั้นข่าวชะโลมมาถ่าชะโลมเบิด
เออ
อ้าวตัวกูรู
พอเจ้า ตอนมานี่มารถไฟนี่ไผมาส่ง
มันหลุดหาชา
รถมันบ้านนี่ได้มือเอา
อ๋อ
มาตลาดแล้วเพิ่นเอ๊ะ
เออ
รวมทั้งหมดน่ะมีเท่านี้แม่นบ่มานำกันน่ะ
เออห้าคนนะ
เออ ก็พอวีน่ะมันเมื่อก่อน
อ๋อ
เมื่อเดี๋ยวพอดีเอาน้องไปห้องหมอ
เมื่อแต่ 12 โมงอ่ะ
อืม งานนี่เพิ่นจัดมื้อใดก่อนนี่ผูกมื้อใดก็
วันนี้แหละ
จัดมันนี่แล้ว
มื้อนี้เลย
จัดมานี่จัดแต่เตรียมวานนี่
อ๋อ
อืม
โดย
11 โมงเลย
<laughs>
เห็นแล้ว
เอา
ดีบ่าวเวียงเมื่อ12 โมง
อืม
ก็เลยบ่ได้มาส่งอันนี้ก็พอดีพระอาจารย์เพิ่นมาก็เลย
นั่นแหละ
ไปนำพระอาจารย์นั่นนี่ก็เลยบ่ได้มา ก็ตอนแรกก็ว่าหาป่าเนาะว่าสิมาส่งอยู่ว่ะ
อืม ตายยังบ่มันดี
<laughs>
โอ้เนาะกูมาเอาเลี้ยงลุงวีห้องหมอผัว อ้าวอย่าไปห้องหมอจะได้ว่าห้องหมอเมืองเอ้าเอาเข้ายังหันว่ะ
อืม
บอกให้ก็ไปห้องหมอตัวอื่นกว่าว่ะ
เอาตอนดูหมอเมืองตอนนี้น่ะ
เออ
เออ
หากมันว่าเบิ้น้ำเกลือมันสิพาเมื่อ
อ๋อก็ใครในแล้วเนาะ
อืมถามมัน
นั่นแหละ
อืม
ให้นี่ก็พาเมื่อ
อื
มันใครแล้วมันสิพาเมื่อเอาเมื่อหรือมึงถ้าว่ามันยังนั่นแหละมันนั่น
ม
เดี๋ยวไปบนไม้มันว่ะ
อืม
อืมอืม
มันว่าคำว่านั่นน่ะให้พากันเวเมื่อบ้านรถมันน่ะเขาเสียรถ
อื
เขาเสียเมื่อดอก
ม อืม
เนาะ
พอดี
บ่คักนะ
พากันมาฮอดเนี่ยก็มาแวะเอาเพิ่นอยู่โรงหมอกลุ่มมานี่
อันนี้ก็มาข้ามมาแต่ไทยก็มาแวะเอา
เมื่อก็ส่งเพิ่นก็พอดีครับออกมาเลยนี่
ให้ไปหมอคุมนะ
เอาอัน
ไปได้ดูบ่
เออ
ไผเด้
เออเมียบ่ดำนะ
เมียแม่เมียว่าลำเพิ่น คลอดแล้วคลอดเมื่อคืนนี่
แม่ขอดง่ายเจือ
เฮาก็บ่ได้นั่นเด้บ่ได้นอนเฮือนในคืนนี่ก็นอนอยู่ห้องหมอ
เอาเฮ้ย
นอนอยู่ห้องหมอ
ว่าไปแต่มื้อนั้นยังบ่ได้เลยบ่ซะ
กำลังไล่
ได้เพิ่นก็บ่ให้มาเนาะ
ซะเมื่อคืนนี่ตอน4ใส่ไม้อยู่บ่บ่ใส่ไม้บ่
บ่ได้ใช้
แบตเบิดบ่
แบตเบิดไมค์ก็เบิด
แบตเบิดก็สั่นเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เบิดเลยอยู่ไปไทยเบิดมื้อเบิดเว้นมื้อนี้ก็เนาะ
ไทย
ครับ
ถ่ายมือเนาะ
อากาศเลิกมาแห้งเย็นเขาโอ้19องศาพุ่นน่ะ
เดี๋ยวจ้อย
อืม แล้วบัดนี้เนาะ
ได้แล้วมาเนี่ย
แล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้
แห้งแน่มาเนี่ย บอกเขาตั้งอันนั้นดีแล้วนะเฮ้ย
อืม
โอ
ตั้ง้กินดีโล
เขามากมวนบ่เที่ยงไม่ชาน
ม่วน
เอาแต่เว้นพุ่นเอื้ออันนั้น
อ๋อ เอามาพี่บ่
เดี๋ยวเป็น
หัวตลาด
แม่น
ชุมชูพ่อเฒ่าแม่
ก็บอก
ต้องกลับพี่เนาะ
เฒ่าเมียพ่วงเห
ครับพี่เออ
ปัดตอนนี้ผัดแม่นลูกสาว
มาเด้อ
กับลูกเขย
อ๋อ
อืม
โอ้คุณเด้อ เออวน
เดี๋ยววงเวียนซะก่อน
ลูกสาวลูกชายลูกเขย
โอ้ย ผู้ใดบ่จักนี่ไปบ่ถึกเด้นี่เนาะ
พี่ได้เนาะ
เออพี่เด้อนี่
แม่นบ่แม่นบ่เพิ่น
แม่นแม่นแม่นไปเลย
ตรงบ่
พู้นแหละกอกยาใหญ่พู้นแหละ
โศกจ้ะ
ใช้กอกยาเดียวนี่
พูนตัวหนาว
แล้วตัวหน้า
เมื่อตั้งกอกยาบ่เดียวนี่
เออ
แม่น
เฮามาปัดพุ่นไม่ได้พามาตั้งกอกยาหน่อย
อืม
อ่า
มา
เคนได้
ทางไหนอะ
มาทางบ้านคำน้อยนี่นะ
อ๋อมาทำมา
มาอยู่ทางบ้านคำน้อยกะ ผู้เราโค้ง
อ๋อ
โอ้เขาว่าพาพูดนะ
เออเพิ่นโค้งเชียนพุ่นมา
โค้งเช่นพุ่น
ลงเออพุ่น
โอ้ยแต่นอนแล้วบ่ใจก็ได้
เอาล่ะเพิ่นก็เพิ่นพาโค้ง
<laughs> นอนเมื่อคืนนี่นอนอยู่ในรถเลยเมื่อคืนนี่
ตั้งจิตี้ได้เฮ้ย
นอนอยู่ในรถนะ
นอน
นอนอยู่ในรถเบิ
เด้ก็
ดมือเลย
พี่ได้ฮะ
เอาพี่หาก็ต้องเวียนคือเขา
วนก่อนวนวนเออวนก่อน
มีบ่กบยาเนี่ย
เออ
แม่น
ไม่ได้กบ
เออ
นี่น่ะทุกคนเบิ้งเจ้า
อืมอุ้ย
กกยาใหญ่
ไทยไปเห็น
คือมาของ
นี่เด้
น่ะกับเคน
ใช้เคนใช่
นี่
โอ้
นี่เคนอยู่กันน่ะ
แขน
อยู่นำกัน
กกยาบ่ขายแค้นได้เนาะ
อืม
มียาตลอด
<laughs> เออ
อืม
มียาตลอด
ซุมเจ้ามาน่ะเพิ่นพาโค้งเขาทางหลังตลาด
บอกเพิ่นบ่ได้พามาทางนี้
หลังตลาด
ผู้พุ่นตัวหนามาพุ่น
เออ เออหลังตลาดเด้
พุ่นไปฉินตัวหนาลงพุ่น
เป็นลาจะห่างเนาะ
เพิ่นไปส่งเครื่องเขาพร้อมนะ
เออ แม่น
อ๋อโดย
คือบ่ทันได้ลงเลย
ไปจ้ะพี่น้องไม่ได้ตั้งหมดใจจบคลิปไว้จะมีก่อนนะพี่น้อง
อีนายเฒ่านั่นแล้ว
ฮะ
เด้อ
นายชื่อโม่แล้ว
เอาขับรถเมื่อก่อนวันนี้พี่น้องที่พลาดประกาศใดครับขอโทษขอไปนำ
เออ
พอกันอยู่เพื่อนผู้ใหญ่พี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อสบายดีเด้อเนาะ